พี่น้อง ค่ายโตเกียวได้ศิลปินผู้หญิงผู้ใหม่เข้าสู่ค่ายโตเกียวแล้ว บ่แม่นตั้งแต่ผู้ตัดสินชนะเลิศผู้เดียวดี มี 2 คน เบิ่งไลฟ์สดแล้วผู้ใหญ่บ้านเอา 2 คน คนที่หนึ่งนี้แน่นอนแล้ว คนที่ชนะเลิศน้องสแตมพิมมาดาได้เข้ามาอยู่บ้านโตเกียวมิวสิค ค่ายโตเกียวมิวสิคแน่นอน และอีกคนหนึ่ง เพิ่นให้คนที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนจากโตเกียวมิวสิค จากคะแนนที่พี่น้องทั้งบ้านโหวตไป มื้อที่เขาเจ้าไลฟ์สดวันที่ 15 นะ เขาเจ้าให้โหวตว่าสิเอาเบอร์ใดนั่นนะ ผลปรากฏว่าหมายเลข 4 หมายเลข 4 น้องเจนนี่ซีโฟร์ จากอุดรธานีได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนครับผม ตบมือสวดๆ <laughs> โอ้ย เป็นที่ถืกเอิกถืกใจของเอฟซี แฟนคลับ แฟนเพลง น้องอันเจนนี่ซีโฟร์ ลาวร้องเพลงอันยายเล่ม ยายเล่มของอันลำไยไหทองคำ แล้วก็ตอนที่ลาวแพทเทิร์นคู่กับ เอ๊ะ ลาวแพทเทิร์นคู่กับผู้ใดวะ ลาวแพทเทิร์นคู่กับน้องป่าเนาะ น้องป่านี่ร้องเพลงขอโทษฉันไม่รู้ของจักรจันทร์ดาวไพร วงเสียงอีสาน แต่ว่าน้องเจนนี่นี่ร้องเพลงฮักผัวเขา สิริพร อำไพพงษ์ แต่เสียทีที่ตอนแพทเทิร์นน่ะ น้องเจนนี่ซีโฟร์ ลาวอาจสิตื่นเต้น ลาวหลงซีนไปแหน่จักหน่อย ลาวก็ขอร้องใหม่อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็เลยตกรอบไปในตอนที่เพิ่นเข้าชิงรอบสามคนนะ ลาวแพทเทิร์นกับน้องป่า น้องป่าก็เลยเข้ารอบ แต่ว่าน้องเจนนี่ซีโฟร์นี่พันถืกเอิกถืกใจซุมเอฟซีทั้งบ้าน ซุมเบิ่งไลฟ์สดทั้งบ้าน ซุมแม่ยกพ่อยกอยู่ทั้งบ้าน โหวตให้ลาวเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ผลปรากฏว่า น้องเจนนี่ซีโฟร์ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนเข้าสู่ค่ายโตเกียวมิวสิค จับมือกับพ่อบิ๊กเรียบร้อยแล้ว จะเดินสายไปด้วยกัน อีกบ่นานก็คงจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเหมือนกัน แล้วอันเขาประกาศให้ลาวขึ้นมา ลาวก็ย่างขึ้นมาเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเหลอเดอดาดาบ่รู้เรื่องเลย เออ นี่ติได้ นี่ติได้ พะนะว่าคนที่ได้คือเจนนี่ซีโฟร์ พี่น้องเอ๋ย แล้วก็มาโซ่ รู้สึกว่าสามผลงานเพลง ผลงานเพลงแรกนี่ที่โซ่ ฮอยใจบั้งไฟแสน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันขึ้นฟีดนำเด้ โอฮะโอฮะโอฮะโอ แล้วก็เว้าให้นำ โอฮะโอละฮะโอฮะโอ แล้วก็มาฟ้อนมาเต้นนำต้อนรับศิลปินน้องใหม่เข้าสู่ค่ายโตเกียวมิวสิค ตามด้วยผลงานเพลง ป๋าเมียมาเลย ป๋าเมียมาเลยอ้าย ร้องดี เอนเตอร์เทนดีเพิ่นนี่ แล้วก็ตบท้ายด้วยผลงานเพลงทางปากใต้ ม่วนซื่น เทิงร้องเทิงเต้น ลาวเอนเตอร์เทนดี พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่มื้อวานนี่ลาวก็เอนเตอร์เทนดีเนาะ ร้องเพลงมักผัวเขาน่ะ ผัวเขา รักผัวเขาไม่มี ไม่ รักผัวเขาไม่ผิด แต่ถ้าเราจีบติดก็เป็นสิทธิ์ของเรา ผู้ใดเพิ่น <laughs> ลาวร้องนำ เว้านำ เต้นนำ ม่วนซื่นพี่น้อง ป๋าเมียมาเลย แล้วก็เทิงร้อง เทิงเต้น เทิงเด้ง เทิงเด้า เทิงเว้ากับแฟนเพลงข้างล่าง โอ้ย ถืกเอิกถืกใจ ม่วนกุ๊บพี่น้องเอ๋ย <laughs> แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ร้องให้ แล้วลาวก็เต้น เดาเดา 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 โอ้ย ข้อยเจ็บแอว ข้อยเฮ็ดบ่เป็น <laughs> ลาวเฮ็ดเซ็กซี่ เซ็กซี่ เป็นตาเบิ่งก็ บัดขอบคุณค่ะก็ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีเด้ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ย ข้อยเฮ็ดบ่เป็น ข้อยเจ็บแอว <laughs> ถืกเอิกถืกใจเป็นตาหน่าย <laughs> อันน้องเจนนี่ซีโฟก็สิเข้ามาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิคคือกัน เป็นศิลปินผู้หญิงสองคนเด้อบัดนี้เด้อ สิเข้ามาใหม่ น้องสแตม น้องสแตมพิมมาดา จากจังหวัดร้อยเอ็ด น้องเจนนี่ซีโฟ จากจังหวัดอุดรธานี อุดีธานอน <laughs> บอกข่าวดีพี่น้องว่าค่ายโตเกียวมิวสิคเขาได้ศิลปินเพิ่มสองคนแล้วเด้อ ม่วนกุ๊บบัดนี้พี่น้องเอ๋ย ติดตามตอนต่อไปว่าสิเป็นจังได ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์กับช่องเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างแหน่เด้อผู้ข้าเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ